สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเขตหนึ่งภาคกลาง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเข้าสู่นะครับ e-learning นะครับในหัวข้อเรื่อง การบริหารจัดการข้อมูลนะครับในระบบงานด้านมิเตอร์จากแอปพลิเคชัน Esisi นะครับ ปัจจุบันครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเรานะครับเรามีการตรวจสอบมิเตอร์นะครับทุกขนาดนะครับ การตรวจสอบมิเตอร์ทุกขนาดนะครับหรือการตรวจสอบมิเตอร์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในปัจจุบันเนี้ยเราทำเพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นการนะครับบำรุงรักษาเชิงป้องกันนะครับหรือคนเขาเรียกว่า preventive action นะครับหรือ preventive maintenance นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการชำรุดของมิเตอร์นะครับ เพราะทุกคนทราบดีครับว่า ตัวมิเตอร์เนี่ยนะครับเป็นหัวใจหลัก ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในเรื่องของการเก็บค่าไฟใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเราไม่มีมิเตอร์เราก็ไม่สามารถเก็บค่าไฟกับผู้ใช้ไฟได้ หรือในกรณีที่มิเตอร์ชำรุดนะครับผิดปกติเนี่ย เราก็อาจจะเก็บค่าไฟที่ผิดพลาดได้ นะครับอาจจะมากไปน้อยไปนะครับซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อ ข้อร้องเรียนนะครับ นะในอดีตที่ผ่านมาทุกท่านอาจจะเห็นว่าการตรวจพบนะครับการชำรุดของมิเตอร์เนี่ย บางครั้งนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบ พบได้นะครับ นะเราจะพบในกรณีถ้าถ้ามีพนักงานนะครับเข้าไป นะครับตรวจสอบมิเตอร์ตามวาระเราก็อาจจะเห็น นะครับแต่ถ้าตัวมิเตอร์เนี้ยมันชำรุดมาเป็นระยะเวลานานแล้วและยังไม่มีพนักงาน นะครับที่จัดแผนนะครับเข้าไปตรวจสอบมิเตอร์เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ยกเว้นในกรณีที่ผู้ใช้ไฟนะครับมาร้องเรียน ว่าค่าไฟแพงนะครับที่เกิดขึ้นนะครับถ้ามันเป็นระยะเวลาที่นานแล้วเนี่ยโอกาส ในการที่เรียกเก็บเงินนะครับค่าพลังงานไฟฟ้ากับผู้ใช้ไฟเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากนะครับถ้าเกิดมิเตอร์ชำรุดนะครับแล้วก็เป็นข้อร้องเรียนที่จะต้องมา มาดำเนินการปิดข้อร้องเรียนกันอีกนะครับ ดังนั้นนะครับการตรวจสอบมิเตอร์เนี่ย มันก็เป็นกระบวนการตามแผนปฏิบัติงานนะครับ ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเรามีแผนปฏิบัติทุกปีนะครับ นะปีหกสอง หกสาม หกสี่ปีนี้ก็มีนะครับซึ่งไอ้แผนปฏิบัติตัวนี้มันก็ล้อนะครับมาจากระเบียบการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นะครับว่าด้วยวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับมิเตอร์นะครับปีสองห้าหกสอง นะครับซึ่งพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกการไฟฟ้าเนี่ยครับต้องมีการบริหารจัดการแผนงาน เพื่อสามารถตรวจสอบมิเตอร์ได้ครอบคลุมทุกเครื่องนะครับ ครอบคลุมทุกเครื่องหมายความว่าทุกเครื่องต้องผ่านการตรวจสอบนะครับ นอกจากนี้ การดำเนินการตรวจสอบทั้งหมดนะครับต้องถูกเก็บข้อมูลการตรวจสอบนำเข้าสู่ระบบนะครับ เพื่อให้ส่วนที่เกี่ยวข้อง สามารถเรียกดูข้อมูลได้ นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ยังไม่มีกระบวนการเพื่อนำข้อมูลเข้าสู่ระบบนะครับ หรืออาจจะมีบางที่ที่เก็บนะครับแต่มันไม่ได้ไหลเข้ามาสู่ นะครับ แหล่งเดียวกันหรือกล่องเดียวกันนะครับ ดังนั้นผู้ใช้งานหรือผู้เอา ข้อมูลเหล่านี้ไปวิเคราะห์แก้ไขปัญหานะครับหรือพัฒนาประสิทธิภาพด้านมิเตอร์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องยาก นะครับในการพัฒนา นะครับหรือในการปรับปรุงกระบวนงานต่างๆดังนั้นมันจึงเกิดแอปพลิเคชันตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ที่เรียกว่า Esis นะครับ Esis เนี่ยนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่เอื้อ นะหรือเพิ่มความสะดวกสบาย สำหรับการตรวจสอบมิเตอร์ โดยให้ผู้ใช้งาน ผู้ใช้งานมีใครครับ นะหนึ่งคือต้องเป็นพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นะครับที่ดูแลเกี่ยวกับด้านมิเตอร์นะครับซึ่งอยู่ในแผนก มิเตอร์นะครับของการไฟฟ้าชั้น หนึ่งถึงสาม นะแผนกขบตนะครับบริการ และการตลาดนะครับของการไฟฟ้าสาขา รวมทั้งพนักงานที่ดูแลด้านมิเตอร์ของการไฟฟ้าย่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ การไฟฟ้าเขตแผนกมิเตอร์และหม้อแปลงนะครับก็สามารถ monitoring นะผ่านตัวแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับ เพื่อให้ทุกท่านนะครับนะได้ใช้งานตัว Esis นะครับและข้อมูลต่างๆในการตรวจสอบมิเตอร์เนี่ย มันจะไหลนะครับเข้ามาสู่ศูนย์รวมเดียวกัน นั่นก็คือแอปพลิเคชันหรือเซิร์ฟเวอร์ของแอปพลิเคชัน Esis นะครับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการวิเคราะห์ข้อมูลการตรวจสอบมิเตอร์ การเรียกเก็บหน่วยนะครับการใช้พลังงานไฟฟ้า หลังจากที่เราพบนะครับว่ามีมิเตอร์ที่ชำรุดนะครับ และการรายงานผลการดำเนินงานนะครับตามแผนปฏิบัติการนะครับหรือตามค่าดัชนีต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นนะครับเราสามารถรายงานผลผ่านตัว Esis นี้ได้ และยังสามารถติดตามและตรวจสอบค่าหน่วยสูญเสีย หรือ loss ในระบบไฟฟ้า ได้ทันทีทันใด นะครับ ดังนั้นจะเห็นว่า Esis เองเป็นแอปพลิเคชันที่มาตอบสนองนโยบาย นะครับของท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคท่านสมภพปรีเปรมนะครับ หรือทัตเต้ใช่ไหมครับ มันตอบสนองนโยบายด้านไหนบ้างนะครับ หนึ่งคือเทคโนโลยี Savvy นะครับ คือมีการพัฒนา ตัวเทคโนโลยีหรือเอาตัวแอปพลิเคชันต่างๆเข้ามาเพิ่มเพิ่มอะไรครับเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ปฏิบัติงาน ลดระยะเวลาการปฏิบัติงาน นะครับ แล้วก็สามารถเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาพัฒนาต่อ ได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ และอีกอย่างนึงก็คือ เมื่อเราใช้งานตัวนี้แล้วเป็น เป็นมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะครับถ้าเราใช้งานบ่อยๆนะครับก็จะเกิดเป็นอะไรครับ specialist ท่านก็ได้เป็น specialist ด้านการตรวจสอบมิเตอร์ ได้ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเป็น specialist มีเทคโนโลยีมาแล้ว มันก็เกิดแหล่งข้อมูลใช่ไหมครับ มีข้อมูลในการตรวจสอบมิเตอร์นะครับ หรือเรียกว่า data driven นะครับ หรือ big data เรามี big data ด้านมิเตอร์ไฟฟ้าเรามี big data เยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับแต่อย่างที่บอกครับส่วนมิเตอร์เนี่ยมันเป็นหัวใจหลักในการเก็บค่าไฟ นะครับเรามีรายได้จากการขายไฟ นะครับถ้าเรามี Big Data ด้านมิเตอร์ที่เยอะๆครอบคลุมได้ เราสามารถที่เอา Big Data ตัวนี้ มาพัฒนากระบวนงาน ด้านมิเตอร์ได้มากขึ้นนะครับ อีกประการหนึ่งนะครับ การใช้งาน Esis มันเพิ่งเข้ามา บางท่านอาจจะบอกว่ามันมาเพิ่มพลังงานหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิด ทุกท่านได้เอาไปใช้งานแล้วพบปัญหาอุปสรรคนะครับในการทำงาน นะครับก็อาจจะประสานมาที่แผนกมิเตอร์หม้อแปลงนะครับเราจะเป็นตัวกลางในการประสานงานให้กับผู้คิดนะครับ ตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับผู้ดูแลแอปพลิเคชันนี้เอาไปปรับปรุงให้สะดวกสบาย กับผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ e-learning บทนี้นะครับอันนี้เป็นภาพรวม overview ให้ทุกท่านทราบว่า Esis คืออะไรนะครับผม ขอบคุณครับ